ป้าดซื้อสลัดมาให้หมาเนาะอันนี้ กี่เอ้ย
สเต็ก
โอ้สเต็ก เว้าผิดสเต็กพี่น้อง
เกิดมาเป็นหมามีบุญเนาะ
เอิดกี่นี่คือบุญหลายแท้วะ
เฮ้ยของใครเนี่ย
ป้อนข้าวก็มีคนป้อนให้
ของใครเนี่ย
สเต็กก็มี
ของใครเนี่ย
สเต็กก็ซื้อมาให้ใส่เบิ่งดูฮะ
มันมันมันทำท่าบ่สนใจมันย่านหิวทำท่าขนาดนี้เอาไหม ของใคร
ใส่เบิ่งดูมากับเบิ่งใกล้ๆดูสเต็กอะไรนี่
สเต็กไก่
สเต็กไก่เอ้ยกี่ อ่ะดูหน้าคนเอาให้กินสินี่
อันนี้ออกอันนี้ออก ตั้งแต่คนกินหมาไม่กินอันเนี้ย
ลบไปกี่ ไปยืนอยู่ฝั่งพุ่นยายสิเบิ่งนี่
มามาหั่นให้ <coughs> มาหั่นให้ก่อนนะ
ปาทีเถอะ หันหัน
โอเคปะ โอ้อยู่ในกล่องอุตส่าห์สวยงาม มาอยู่ในถุงบ่งามแล้วปะนี้ เอ้าจิ้มซอสบะ
ปาด กินสเต็กไก่เลยเหรอกี้ ปาด
<laughs>
ป้าป้าหนูใจดีจัง ซื้อสเต็กไก่มาให้อีกลักกี้กินลักกี้เอ้ย อีลักกี้อีลักกี้อีลักกี้ ว้าวอร่อยไหมลูก กี้อร่อยไหม อืมเก๋อร่อยไหม ป้าที่โถโอ้ละ อิจฉาหมาเลยล่ะเว้ยเฮ้ย ยายอิจฉาหมาเลยเว้ยเฮ้ย อิจฉาอีกี้จังเลย เกียว กี้ วาสนาดีจังเลยได้กินเต็กไก่นี่ เต็กไก่เต็กไก่นี่เนาะ
น้องป้อนพร้อม
หมาเทวดา
<laughs> หมาเทวดา เทวดาของแม่
อีหลีแหละเทวดาของแม่เทวดาของแม่ เทวดาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอะเบอร์เนี้ย
<laughs>
หนูกับลักกี้เหรอ
อืม
อร่อยไหมกี้ อร่อยไหมลูก
นั่งลงก่อนสิ
อืม
ทำยังไง ทำยังไง
ขอหน่อย
เดี๋ยวกินนั่งยังไงโอเค
อืม ขอหน่อย อายืนขึ้นสูงๆหน่อยสิ
ไหนยืนขึ้นสิ
อายืนขึ้นก่อน
tag team ไหน tag team
แท็กทีม
สองข้าง
สองมือลูก สองมือ
สองข้างสองมือโอ้ยก
สองมือสูงสูง
สองมือสองมือ
สองมือสูงสูงเออเก่งจังเลย ลักกี้เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ ยายไก่ป้อนข้าวเหนียวกับไข่ต้ม ไก่พะโล้ วันนี้ก็กินไก่สเต็ก มามีป้อน โอ้ยายอิจฉาลักกี้จังเลย
กินอยู่บ่สลัดนะ ฮะ
กินอยู่บ่กี้สลัดนะ สลัดผักกินบ่ บอกแม่กินว่าแม่
กินอยู่บ่มันเวิร์กนะ
เอ้ยว่าแม่ แซ่บเสย อ๋ออิจฉากี้จัง แซ่บอยู่บ่กี้ กี้ อร่อยไหม เอ้ยกินมันบดด้วย mashed potato แซ่บนี่หว่า อร่อยอร่อยอร่อย yummy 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 ว้าวว้าวว้าว
อาปากแม่ป้อนอะอาปากเอา ป้อนป้อนเหมือนคนเลยอะ
อ้ำอ่ะ อ่ะอ้ำ
อ่า ว่าอาปากอาปากบตะเลียเออนั่นน่ะแหละ
ให้มันกัดมันยังกัดได้เนาะ
อืม
อืมอร่อยอร่อย yummy yummy โอ้
เทวดา
เอามันติดเหงือกบ่เห็นนั่นน่ะอ่ะเลียเอาซะเลียเอา
อืม กี้อร่อยไหมกี้ อร่อยไหมลูก กี้อร่อยไหมครับ เกี้ย อิจฉากี้จังเลยเนี่ย ยายอิจฉากี้จังเลย มีคนป้อนอาหารป้อนสเต็กไก่นี่โอ้ยเนาะ แซ่บ แซ่บหลายเนาะ
เทวดา
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อ้าวอร่อย
งั้นพี่มีนางฟ้าได้ไหม พี่นางฟ้าคนสวย
นั่นน่ะ
หมดแล้วเหรอลูกกี้ บอกป้าป้าหนูอีกนะอ้าวอร่อยจังเลยซื้อมาให้กี้อีกกินอีกนะครับ กี้อร่อยจังเลย
คนน่ะกินข้าวกับน้ำพริกกับพ่อแต่หมาต้องได้กินดีแน่ มันติด มันติดคือซบเปิ้แม่เอาออกให้ อืม มันกันไง อ้าปากเอาอยู่เลย เรียกพอถึงอัน
ลิ้นมันยาวอยู่มันเลียได้อยู่มั้ง
นักเรียกเลย
ซ่อนออก
บ่ถึงข้างในสุด
ถึงบ่
อ่ะ
ใส่ปากคนนำไหม <laughs> อืมอร่อยไหมลูก กินขนมอีกเปล่า อิ่มไหมไม่อิ่มหรอกเนาะ
ย่างนี้แหละ